ครับผมก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับผมก็จริง ๆ ถึง 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่แบบแฟนๆทุกคนให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็แบบ มันจะมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่หลังจากถ่าย MV เสร็จแล้วก็จะมีปล่อยมาเรื่อยๆแฟนๆก็ติดตามแล้วก็แบบว่าชมแล้วก็ติชมต่างๆนะครับเหมือนแบบให้กำลังใจทอมเข้ามาแบบ เข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบว่าเออจริงๆมันแบบมันน่ารักมากมันสวยมากมันต่างๆครับแบบว่าเหมือน mood ออกมาดี feel เพลงดีมากก็แบบดีใจมากๆครับที่แฟนๆให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับ
จริงๆมันเกินที่คาดไหมคะพี่ทอมแบบเกินที่เราคาดไว้ไหมว่าเออก่อนปล่อยมันน่าจะออกมาประมาณไหน
จริงๆก็นึกไม่ออกครับว่าเหมือนแบบไม่ได้ plan ไว้เลยว่ามันจะต้องเป็นยังไงอ่ะเราแค่แบบ เหมือนดี พยายามทำมันให้เต็มที่ที่สุดในฐานะการเป็นศิลปินครั้งแรกของเราอะครับก็ ในแบบศิลปินครั้งแรกของการเป็นแบบอยู่ในค่าย DMD Music อย่างเงี้ยครับก็ เหมือน พยายามทำมันให้เต็มที่ที่สุด แต่ว่าแบบผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แสดงความเป็นตัวตนของเราให้มากที่สุดในการเป็นศิลปินครั้งนี้ครับผมแต่ก็ดีครับที่แบบแฟนๆหลายๆ คนให้การสนับสนุนแบบว่าเออชมติชมต่างๆ แล้วก็แบบเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเชียร์แบบ ในการแบบปล่อย MV ก็แบบทุกคนก็ตอนแรกก็เฝ้ารอวิวอะครับวิวก็ดีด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 เลยก็แบบดีใจที่แบบแฟนๆทุกคนแบบติดตามเราแล้วก็แบบสนับสนุนเราอะไรเงี้ยครับก็ล้านล้านล้านสามนะครับตอนนี้
ค่ะก็ถือว่า success ไหมคะกับการเป็นศิลปินครั้งแรกในแบบว่า
ก็สำหรับผม ก็ถือว่า success นะครับ แต่ก็ เหมือน มันเหมือนชิมลางอะครับมันเนี้ยมันเป็น feel แบบผมไม่รู้หรอกว่าตลาดมันเป็นยังไงอะแต่คือตัวเพลงที่ผม
ครั้งแรกของเราด้วย
ใช่ตัวเพลงที่ผมปล่อยอะมันแบบมันมี inspire จากตัวผมนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบ จะพยายามสื่อสารแบบเพลงชิ้นงานแรกของเราให้แบบมีตัวตนของความเป็นเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยอืมใช่ครับ
เราก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลง
ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกฮะเหมือนแบบว่านิดหน่อยที่แบบคิดออกแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามันชอบ ชอบ ชอบ sound นี้จังอะไรเงี้ยครับอืม
แต่ล่าสุดก็มีเพิ่งมีงาน first showcase ไปด้วย
ใช่ครับก็
บรรยากาศ
โหจริงๆก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าแบบเหมือนไม่ได้ร้องเพลงแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็เจอแฟนๆอย่างเงี้ยแบบนานเลยครับก็ดีใจครับซ้อม ก็ซ้อมไป ซ้อมไปแล้วก็ตอนเช้าไป run through เหมือนแบบทำก็ไป run through เช็ค stage ครับเพราะว่าแบบเหมือนพยายามจะตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโชว์นั้นให้มากที่สุดเพราะว่า วันนั้นก็แบบมีแฟนๆหลายๆคนเข้าไปดูแล้วก็เหมือนแบบพยายามอยากให้เขาแบบได้รับสิ่งดีๆจากตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยก็ check sound ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยอืม
เรียกว่าลงไปเช็คทุกอย่างด้วยตัวเองเลยเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่ดูมอนิเตอร์เช็ค sound ตอนที่แบบซ้อมหนึ่งครั้งว่าแบบเออเอ้ยเพลงนี้แบบตอนที่ซ้อมในห้องเป็นอีกแบบนึงแต่พอมา stage จริงแล้วรู้สึกว่าแบบ
มันไม่เหมือน
sound มันไม่เหมือนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนบอกทาง backstage ว่าแบบเออควรเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเราอยาก
ก็เหมือนอยากให้มันเต็มที่จริงๆครับ
บรรยากาศมันต่างกับงาน fan meet ยังไงบ้างคะอย่างตัวเราเองก็ขึ้นแต่ fan meet เนาะอันนี้มาเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบ
ใช่ครับ ใช่คอนเสิร์ต showcase ครั้งนี้ก็เหมือนแตกต่างยังไงกับ fan meet หรอ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันรู้สึกว่า
มันเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วตอนนี้
มัน เออนิดนึงครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่า เหมือนอันนี้คือแฟนคลับเราจริงๆอ่ะที่แบบว่ามาเจอกันแล้วก็แบบเหมือนได้มาสบตาได้มาพูดคุยกันจริงๆแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยทุกคนก็มาให้กำลังใจมาเชียร์บอกว่าเพลงเพราะมากแล้วแบบ เหมือนก็มี แบบทอมก็ไม่ได้ออกงานแบบเจอผู้คนแบบนี้นานแล้วอะไรเงี้ยที่แบบเปิดโอกาสให้แฟนคลับมาแบบคุยกับเรามา fansign กันอะไรเงี้ยก็ดีครับได้เออใช่อบอุ่นเหมือนแบบได้มาแลกเปลี่ยนความแบบรู้สึกดีๆให้กันมาแบบ ส่งพลังบวกให้กันอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่เจอหน้าทุกคนอะไรเงี้ย
เพื่อนๆในค่ายก็คือขนกันไปให้กำลังใจด้วย
ใช่ใช่เอาจริงๆไม่รู้มาให้กำลังใจหรือมากดดัน <laughs> หมายถึงว่าจริงๆแล้วเขามาให้กำลังใจแต่เรากลับดันกดดันอะไรเงี้ยเพราะว่า
แบบเพื่อนมาดูเยอะ
เออมันเหมือนแบบคนใกล้ตัวเวลาแบบ มันยิ่งแบบ panic อะยิ่งแบบว่าเอ้ยระแวงจะจับอะไรผิดเราอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเหมือนพี่ๆทุกคนเขาก็เอ็นดูแล้วก็แบบว่าให้กำลังใจแหละครับอืม
พอซิงเกิลแรกมันประสบความสำเร็จแล้วซิงเกิลที่สองจะตามมาเลยไหมคะ
ซิงเกิลที่สองนี่คิดว่าน่าจะ เข้าหูหรือว่าฟังง่ายมากขึ้นสำหรับทุกๆคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนก็น่าจะผ่าน ผมแบบเพลงแรกผมได้ทำแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเพลงที่สองเนี่ยก็น่าจะฟังเรื่องของการตลาดมากขึ้นของผู้ใหญ่มากขึ้นว่าจริงๆเสียงเราเนี่ยมันสไตล์มันไปทางไหนหรือว่าอาจจะหาเพลงที่มัน มี เขาเรียกอะไรนะมีโทนมีที่มันเข้ากับโทนเสียงของเราอะไรเงี้ยครับให้มากขึ้น
คือกะว่าอยากให้มัน mass มากขึ้นกว่าเพลง
ใช่ใช่ครับครั้งแรกก็ขออินดี้อินดี้นิดนึงขอแบบ ขอไม่ต้องตามโลกมากขอตามใจตัวเองนิดนึง
อาจจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปอีกสักนิดนึงเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะคิดว่า
จริงๆตอนนี้ก็มีคุยคุยกันเกินกับพี่ออฟแล้วล่ะครับคุยกับผู้จัดการของค่ายนะฮะก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการแบบค้นหาแบบผู้เขียนอะไรครับใช่ครับว่าแบบจะออกมายังไงแล้วก็แบบพยายามหาคนที่มันเหมาะที่สุดเลยครับอืม
แต่อยากให้เป็นเพลงรักอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่ได้มีในหัวเลยผมก็ ขอแค่แบบขอลองฟังก่อนแล้วกันผมไม่อยากจำกัดว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยขอฟังสไตล์เพลงความหมายแล้วก็ ทุกๆอย่างอะครับคิดว่าถ้าสมมติแบบ มันกลมกล่อมมาตั้งแต่แรกเนี่ยผมรู้สึกว่าแล้วก็ขอลองไปทดลองร้องก่อนถ้าซ้อมแล้วมันแบบเออมันเหมาะกับโทนเสียงของเราจริงๆมันก็แบบดีอะไรเงี้ยครับ แต่เหมือนแบบว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเขาบอกว่าทอมเสียงทอมจะเหมาะกับการเป็นแบบ OST อะไรเงี้ยประกอบละครอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นนะครับจะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ก็แบบ ก็เชื่อเขามาอะไรเงี้ย
ปีนี้มีลุ้นไหมคะ
OST เหรอครับ
หมายถึงว่าเพลงของเราปีนี้มี
อืมโหยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับขอแบบว่าขอดูอีกทีแล้วกันผมยังไม่กล้าพูดอ่ะเพราะว่า มันยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับอืม